สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ในคลิปนี้ มายเลิฟ เจ เจ จะเปิดหลักฐานข้อมูล ความจริงเกี่ยวกับเกาะกูดให้คนไทยได้รับทราบทุกท่านนะคะว่าเกาะกูดคืออธิปไตยของประเทศไทยไม่สามารถจะแบ่งให้ใครต่อใครได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น ผืนแผ่นดินหรือทรัพยากรธรรมชาติใต้ท้องทะเลนะคะเพราะเรามีหลักฐานชัดเจนข้อมูลความจริงนะคะ ออกมาให้ทุกคนได้รับทราบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ มาฟังจากข่าวหลักก็ขออนุญาตช่อง สถาบันทิศทางไทยนะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณธีรยุทธ์นะคะ ที่นำหลักฐานความจริง ออกมาเปิดเผยให้กับคนไทยให้สังคมไทยประชาชนคนไทยเราได้รับรู้รับทราบ แล้วก็ได้ออกมาปกป้องนะคะ อธิปไตยของตัวเอง ก็ปกป้องบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองนั่นแหละค่ะเนาะ เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะ
ประเด็นนี้ก็ฝากด้วยนะครับ เขตทาง ฝรั่งเศสนั่นเองแหละเป็นผู้กำหนดเขตนี้ขึ้นทางนี้นะของกัมพูชานะ ทางนี้นะของไทย งั้นเมื่อเป็นเช่นนี้เราก็เพียงตอบรับ แล้วก็พระองค์รัชกาลที่เก้าท่านก็ ท่านคงเล็งเห็นเช่นนั้นอย่างที่ว่าเนี่ยแหละครับท่านจึงได้ประกาศออกมาให้เป็นหลักฐานอันชัดเจนอันนี้นี่ประกาศตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสิบหกนะครับ สองพันห้าร้อยสิบหกเนี่ยปีนั้นผมยังไม่เกิดนะ เพราะผมเกิดสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ก็ถ้าอายุผมเองก็ห้าสิบ ชิ้นนี้ก็ห้าสิบเอ็ดปีผ่านมาแล้วครับ ห้าสิบเอ็ดปีเนี่ยครึ่งศตวรรษนะครับ แล้วกราบเรียนว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ย ที่ที่จะมีการแบ่งปันกันเนี่ยนะครับถ้าคิดเป็นจำนวนไร่นะสิบสองล้านไร่นะครับ ไร่เดียวเนี่ยหนึ่งไร่เนี่ยถ้าถ้าปลูกสร้างเป็นบ้านจัดสรรนะโอ้โห หลายสิบหลังอ่ะ สิบสองล้านไร่นะครับย้ำผมเชื่อว่าพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าท่านคงได้เล็งเห็นตรงนั้นว่าเพื่อให้เกิดความชัดเจน ท่าน เล็งเห็นความสำคัญนะครับจึงได้ ออกประกาศชิ้นนี้ขึ้นประกาศท่านบอกอย่างนี้เลยนะท่านบอกว่า เพื่อให้การใช้สิทธิอธิปไตยของประเทศไทยในการสำรวจและการแสวงประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติในอ่าวไทยจึงกำหนดให้เขตไหล่ทวีปตามแผนที่และพิกัดภูมิศาสตร์ ของแต่ละจุดที่ประกอบเป็นเขตไหล่ทวีปของไทยซึ่งแนบท้ายประกาศนี้เป็นเขตไหล่ทวีปของประเทศไทยด้านอ่าวไทยได้ยึดถือการกำหนดเขตไหล่ทวีปนี้ได้ยึดถือมูลฐานแห่งสิทธิตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศ อันเป็นที่ยอมรับนับถือกันนะครับและตามอนุสัญญาว่าด้วยไหล่ทวีปซึ่งกระทำณกรุงเจนีวาลงวันที่ยี่สิบเก้าเมษายนคศหนึ่ หนึ่งเก้าห้าแปด เห็นไหมฮะ ท่านได้อิงหลักกฎหมายสากลด้วย ได้อิงอนุสนธิสัญญานั้นด้วยนะครับ อย่างครบถ้วน อธิบายไว้อย่างครบถ้วนท่านเพื่อให้พวกเราซึ่งอยู่รุ่นหลังมาเนี่ยจะได้ไม่ต้องกระวนกระวายหาพยานหลักฐานมากมาย ท่านสรุปสั้นเป็นใจความ ขณะนี้เท่าที่ผมฟังอยู่นะฮะมีหลายกลุ่มหลายคนที่พยายามบิดเบือนอยู่นะครับว่า เป็นแค่เพียง สิบสอง ไมล์ทะเลมาเกยกัน ไม่จริงหรอกครับ นี่หลักฐานครับ หลักฐานประกาศในราชกิจจานุเบกษามาเป็นเวลานับถึงวันนี้ ห้าสิบเอ็ด ปีเต็มครึ่งศตวรรษครับ ใครก็จะบิดเบือนไปเป็นของใครไม่ได้นอกจาก นี่คือแผ่นดินไทยครับ
เห็นไหมคะทุกคน ชัดเจนนะคะ นี่คือแผ่นดินไทยเกาะกูดไม่สามารถจะแบ่งผลประโยชน์ให้ใครได้ ไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรธรรมชาติใต้ท้องทะเล เพราะนั่นคือ อธิปไตยของประเทศไทยนะคะ ชัดเจนและก็มีหลักฐาน ไม่ว่าจะเป็นหลักฐานจากนะคะสนธิสัญญาฝรั่งเศสสยาม และก็หลักฐานจากในหลวงรัชกาลที่เก้าของเราชาวไทยนี่แหละค่ะ ท่านทรงทำเป็นลายลักษณ์อักษร มีตราครุฑประทับเรียบร้อยนะคะ คือท่านเล็งเห็นนั่นแหละค่ะว่า อนาคตจะเป็นยังไงนะคะ ท่านจึงทำสิ่งนี้ไว้ให้ลูกหลานไทยได้ปกป้องอธิปไตยของตัวเองนั่นแหละค่ะ นี่คือความจริง ไม่ว่านะคะ ในรัฐบาล อดีต เอ็ม โอ ยู สอง ห้าสี่สี่เนี่ย ก็มีหลายท่านที่ออกมาพูดนั่นแหละค่ะว่า มันไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือเปล่า เพราะว่ามันไม่ได้ผ่านสภาที่ไปเซ็น เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ นั่นแหละค่ะ มันสามารถยกเลิกได้โดยอัตโนมัติหรือเปล่า ก็ต้องไปว่ากันตามกระบวนการในรัฐสภานั่นแหละค่ะเนาะ เพราะว่าเราไม่รู้เรื่องนั้นก็คือ ผู้บริหารประเทศนั่นแหละค่ะ ต้องไป พูดคุยกันใช่ไหมคะ แต่ถ้าจะเอา ห้าสิบ ห้าสิบ แบ่งให้กัมพูชา ห้าสิบ แบ่งไทย ห้าสิบ เนี่ย คนไทยคงไม่ยอมอยู่แล้ว เพราะมันมีหลักฐานชัดเจนนะคะว่าทุกอย่างคือของประเทศไทยของคนไทย อธิปไตยไทย ไม่สามารถที่จะแบ่งปันให้ใครได้นั่นแหละค่ะเนาะ เข้ามาอยู่เมืองไทยเราก็เป็นเจ็ดล้านคนแล้วนะคะ สารพัดเลยไม่รู้ นะคะ มาจากช่องทางไหนบ้างต่อบ้างแล้วเนี่ย อย่าเอา ห้าสิบ ห้าสิบ ไปแบ่งให้ใครอีกเลยค่ะเนาะ อันนี้คนไทยเราต้องช่วยกันนะคะ รักษาอธิปไตยของตัวเองแล้วก็ ทรัพยากรธรรมชาติเพื่อลูกหลานของตัวเองในอนาคตข้างหน้านะเราเป็นคนไทยค่ะ เราทุกคนเป็นคนไทยประชาชนคนไทยต้องร่วมด้วยช่วยกันนั่นแหละค่ะว่าอะไรที่มันเป็นของคนไทยเราจะยอมเสียเปรียบ ให้กับ ประเทศอื่นหรือเปล่าล่ะ เราจะยอมเสียเปรียบ เพื่อ กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งที่จะทำให้ประเทศไทยเราเสียเปรียบเขาทุกด้านหรือเปล่าล่ะ คนไทยเราก็ต้องคิดนะคะ ไม่ว่าทรัพยากรธรรมชาติหรือ ที่เขาขีดเลยมานะแบ่งกันห้าสิบห้าสิบนะ เท่าไหร่สิบสองล้าน สิบสองล้าน ไร่ มันปาไปเท่าไหร่อ่ะสิบสองล้านไร่นะ มันเยอะมหาศาลเลยนะคะ สำหรับพื้นที่ของประเทศไทยที่จะไปแบ่งให้เขานะอันนี้มัน มันไม่ไม่ใช่แล้วใช่ไหมคะทุกคนคนไทยเราต้องช่วยกันนะคะ เราต้องปกป้อง บ้านเมืองของเราเนี่ยแหละค่ะ ก็เหมือนที่เขาบอกว่าใครจะบอกว่าเราข้างชาติ นะคะ คลั่งชาติ แล้วออกมาปกป้องบ้านเกิดเมืองนอน ปกป้องอธิปไตยของประเทศไทยเนี่ย มันดีค่ะ เพราะเรารักชาติบ้านเมืองของเราปกป้องชาติบ้านเมืองของเราเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้า ถ้ามีคนนะคะ จะเอาทรัพยากรธรรมชาติหรือแบ่งที่ดินให้กับประเทศ เพื่อนบ้าน โดยที่ ไทยเสียเปรียบทุกอย่างเนี่ยทั้งๆที่มันเป็นของไทยอยู่แล้วแล้วคนไทยจะยอมไหมล่ะ ในส่วนนั้นนะคะอันนี้ก็ฝากให้คนไทยเราคิดทุกคนนะคะ เราข้างชาติเรารักผืนแผ่นดินของเรา เราพร้อมใจกันปกป้องผืนแผ่นดินของเราเพื่อลูกหลานของเราค่ะ เพราะตอนนี้ นะคะเราจะปกป้องได้เท่าไหร่เราก็ปกป้อง ขนาดทุกวันนี้นะคะ แรงงานข้ามชาติก็ปาไปเจ็ดร้อย เท่าไหร่นะเจ็ดล้านแปดจะแปดล้านคนเนี่ย มันก็เท่ากับเราเสีย เขาเรียกอะไร ทรัพยากรผืนแผ่นดินให้เขาได้อาศัยอยู่แล้วเห็นไหมคะ ในอนาคตข้างหน้ามันจะเป็นยังไงเนี่ยลูกหลานไทยเราต้องช่วยกันปกป้องนั่นแหละค่ะเข้ามาแบบถูกกฎหมาย เราก็ ให้ทำงานต่อไปนะคะถ้าไม่ถูกต้องเราก็ช่วยกันผลักดันนะคะอย่าให้ นะคะมีรัฐบาลชุดไหน โอบอุ้มต่างด้าวมากกว่าคนไทยเลยค่ะเพราะว่าคนไทยในอนาคตข้างหน้าจะเสียเปรียบเขาทุกอย่าง ถ้าเขาเหล่านั้นอยู่เกิน และมีมากเกินไปไทยเราจะอ้าปากไม่ได้ในอนาคตข้างหน้ามองต่างชาติเขาและจะเห็นความเป็นจริง อ้าปากไม่ได้ เขา เขาครองเขาครองกันหมดน่ะ สิทธิ์เสียงจะไม่มีในอนาคตข้างหน้านะคะฝากคนไทยด้วยแล้วกันเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเรารุ่นแก่ไปแล้วนะไม่ อยู่ถึงอีกยี่สิบสามสิบปีก็บุญหัวแล้วนะคะ อยากให้ลูกหลานในอนาคตนั่นแหละค่ะได้อยู่ดีกินดีในอนาคตข้างหน้าใช่ไหมคะทุกคนไม่ได้ ไปตกไปเป็นเบี้ยล่างของใครนั่นแหละค่ะเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าพรุ่งนี้คืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ